สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบค่ะ และในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในเรื่อง พระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่สิบ มีพระนามเต็มว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระนามย่อว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
สกายบุ๊กขอเสนอ เล่าเรื่องรัตนโกสินทร์ ตอนแผ่นดินรัชกาลที่สิบ
ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายวีรพลตั้งสุวรรณ ประธานศาลฎีกา ได้กราบบังคมทูลอัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร พระราชทายาท ขึ้นทรงราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์ ตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ทรงตอบรับเพื่อสนองพระราชปณิธาน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง ขึ้นทรงราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต นับเป็นปีที่เจ็ดแห่งการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ขณะทรงมีพระชนมพรรษา สี่พรรษา ทรงเข้าศึกษาระดับชั้นอนุบาล รุ่นที่สอง ณ โรงเรียนจิตรลดา ทรงศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ทรงโปรดเล่นเครื่องยนต์กลไกต่างๆ อย่างเด็กผู้ชายทั้งหลาย เช่น รถยนต์ เครื่องบิน รถถัง เรือ และโปรดทอดพระเนตรหนังสือต่างๆ ที่เกี่ยวกับการช่าง การก่อสร้าง ทรงชื่นชอบเครื่องบินและรถถัง และยังทรงพระปรีชาสามารถด้านดนตรี โปรดทรงเครื่องดนตรี แซกโซโฟน และร้องเพลง ได้ทรงดนตรีร่วมกับสมเด็จพระบรมราชชนกนาถบ่อยครั้ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้เสด็จไปทรงศึกษาต่อณประเทศอังกฤษที่โรงเรียนคิงมิส แคว้นซัสเซก และโรงเรียนมินฟิลด์ แคว้นซอมเมอร์เซต จากนั้นทรงเข้าศึกษาต่อระดับเตรียมทหารที่โรงเรียนคิงสกูล นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย เมื่อสำเร็จแล้วทรงเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา ซึ่งหลักสูตรแบ่งออกเป็นสองภาค คือภาควิชาการทหาร และภาควิชาสามัญ ระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย ทรงเลือกศึกษาในสาขาวิชาอักษรศาสตร์ และทรงสำเร็จการศึกษาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขณะที่ทรงกำลังศึกษาอยู่นั้น ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าสถาปนา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในประเทศไทย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองต้องสู้รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รอยต่อสามจังหวัด ครอบคลุมอำเภอหล่มสักและหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอด่านซ้ายและนาแห้วจังหวัดเลย รวมถึงอำเภอนครไทย และอำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปทรงเยี่ยมตำรวจ ทหาร และราษฎร ทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท นำหน้าทหาร บุกตะลุยเสี่ยงอันตราย ดำเนินกลยุทธ์ ยิงโต้ตอบจนผู้ก่อการร้าย ล่าถอยไป ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจอย่างเต็มกำลัง เพื่อความผาสุกของพระสกนิกรชาวไทย โดยทรงร่วมปฏิบัติการรบต่อต้านการก่อการร้ายในหลายพื้นที่ของประเทศ ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ทรงเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดมา โดยเฉพาะด้านวิทยาการการบิน ทรงทุ่มเทฝึกการบินด้วยเครื่องบินเกือบทุกรูปแบบของกองทัพอากาศ และทรงเข้าฝึกบินหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์ และฝึกบินเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงจากประเทศสหรัฐอเมริกา พระองค์ทรงนำความรู้และประสบการณ์มาปฏิบัติหน้าที่เป็นครูการบินให้แก่กองทัพอากาศด้วย เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงผนวช ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงได้รับพระฉายาว่าวชิราลังกาลโน ทรงจำพรรษา ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นเวลา สิบห้า วัน แล้วทรงลาสิกขา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทรงสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชานิติศาสตร์ รุ่นที่สอง จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทรงเข้าศึกษา ณ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร แห่งสหราชอาณาจักร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่แทนพระองค์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเสมอมา อาทิ ทรงเป็นประธานในการทำนาสาธิต ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เสด็จไปในงานพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม และเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงจักรยานพระที่นั่ง นำประชาชนทั่วประเทศ ปั่นจักรยานในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ และกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และเนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ประชาชนชาวไทยได้ร่วมใจกันแสดงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดเส้นทางมีพระสกนิกรเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น บัดนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เสด็จขึ้นทรงราชย์เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน และทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระบรมราชชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ สถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกเกล้าปกกระหม่อม แก่อาณาประชาราษฎรชาวไทย ตราบกาลนาน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกันไปแล้วนะคะ เด็กๆทราบหรือเปล่าเอ่ยว่าดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบคือดอกอะไร เอาละค่ะ คุณครูก็มีมาให้เด็กๆเลือกสองชนิดค่ะ นั่นก็คือ ดอกพุทธรักษาค่ะ และอีกหนึ่งดอกนะคะคือ ดอกรวงผึ้งค่ะ เด็กๆลองทายกันสิคะว่าระหว่างสองดอกนี้คือดอกอะไร เอาละค่ะ คุณครูคิดว่าเด็กๆคงจะมีดอกไม้ที่เด็กๆได้เลือกไว้ในใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าดอกไม้ที่ถูกคือดอกอะไร อ่า เก่งมากเลยค่ะ ตบมือตัวเองหน่อย ถูกแล้วค่ะ คือดอกรวงผึ้งนั่นเองค่ะ เป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบ ในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของในหลวงของเราไปแล้ว สำหรับพรุ่งนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ